วันนี้ผมอยู่ที่บ้านของผมเอง วันนี้ก็คงหนีไม่พ้น นั่นคือเราจะแกล้งเอเลียสเช่นเคย ซึ่งสิ่งที่เราจะทำนั่นคือ เราได้แอบขโมยโทรศัพท์ของเอเลียสมา แล้วเราจะนำมันมาดัดแปลง ให้มันกลายเป็นอาวุธได้เลย ซึ่งสิ่งที่เราจะทำกับโทรศัพท์เอเลียสนั้น ถามตากล้องเลย ตากล้องของเราเช่นเคยพ่อหนุ่มขาสั้นเย็ดตูดกระเทยกระเหย่งขา แล้วตอนนี้ตากล้องข่าวของเรากำลังดัดแปลงโทรศัพท์เอเลียสอยู่ นายทำอะไรกับมันน่ะ
เฮ้ย ก็ทำอะไรไม่มากหรอก ก็แค่เวลาโทรเข้ามันจะช็อต
จับได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย หยุดเลย หยุดเลย เฮ้ย ต้องใส่ถุงมือถึงจะจับได้ มันช็อตแรงมากเลย
สรุปว่าแผ่นเหล็กตรงนี้เป็นตัวนำไฟฟ้าใช่ไหม โอ้ ถ้าใช่แล้วก็มันต้องแจ่มสุดๆแน่นอนเลย ซึ่งกระบวนการทำงานของมันก็คือ เมื่อมีคนโทรเข้า แล้วเอเลียสจะไปโดนตรงแผ่นเหล็กนั้นแล้วก็มันจะทำการช็อตจนสะดุ้งเลยทีเดียว โชคดีนะเอเลียส ขอโทษน้องชาย งั้นเราทดสอบกันเลย แต่เดี๋ยวก่อน มันจะไม่ช็อตฉันเลยเนี่ย
เฮ้ย เพื่อความชัวร์ทนนิดหน่อยนะเบน
โทรมาหรือยังเนี่ย
เฮ้ย ฉันว่ามันมาแล้ว
อ๋อ มันแรงมากเลยเมื่อกี้ ฉันรู้สึกว่ามือเกือบไหม้แน่ โอ้ ถ้าเอเลียสโดนแบบนี้แล้วก็สะดุ้งแน่ โชคดีบักหำเอเลียส เอาเหี้ยผิดทาง เอเลียส
อะไร
มีคนโทรมาหานายเอเลียส ตากล้องตามแผน
เฮ้ย ได้เลย
ไหนเบน
มันวางอยู่บนโต๊ะเอเลียส
อ๋อ อยู่นี่เอง ใครมันโทรมาแต่เช้าวะเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย ตายแล้วโทรศัพท์กู
เอเลียส นายเป็นอะไรหรือเปล่า
เหมือนโทรศัพท์ช็อตกูอะ
โทรศัพท์จะช็อตได้ยังไง เอเลียสบ้าไปแล้ว
โอ้ เบอร์ไม่รู้จักโทรมาด้วย
แล้วตกลงเมื่อกี้มันเป็นอะไรเอเลียส
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเบน
นายคงหลอนไปเองแล้วมั้งเอเลียส
มึงทำอะไรพิเรนทร์พิเรนทร์อีกแล้วใช่ไหม
กูจะไปทำอะไรอย่างนั้นได้เอเลียส อนุบาลกูยังไม่จบเลย
แล้วมันเป็นเพราะอะไรวะ โทรศัพท์กูคงพังละมั้ง
เอเลียส นายจะไปไหนน่ะ
กูจะไปตัดผม
เอาละ ตากล้องโทรไปเลย
เฮ้ย จัดให้เลย
เอาละ คุณผู้ชมทุกท่านจับตาดูให้ดีๆล่ะ
เฮ้ย ใครมาโทรมาอีกเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เอา เอเลียสถึงกับสะดุ้งเลยเมื่อกี้
เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้ แม่งเอ้ย
เอาล่ะ ตากล้องโทรไปอีกเลย
เฮ้ย จัดให้
เอาเหี้ย ใครโทรมาอีกเนี่ย โอ๊ย ชิบ
เอาล่ะ เราไปแกล้งเอเลียสต่อดีกว่า แต่ครั้งนี้เราจะทดลองแบบไม่ต้องโทรแต่กดเอา มาดูกันว่าเอเลียสจะเป็นยังไง
ลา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  เฮ้ย อะไรวะ
โอ้ เอเลียสเจอแฟนคลับ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
งั้นตากล้องอย่ารอช้ากดเลย
เฮ้ย จัดให้
หนึ่ง สอง
ให้เป็นอะไรครับพี่เอเลียส
อ๋อ เปล่าๆ ไม่เป็นไร ถ่ายต่อเลย อ้าว หนึ่ง สอง สาม เซลฟี่
ขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บักหำ
โอ้ เอเลียสเข้าไปตัดผมแล้ว มาดูกันว่าถ้าเราโทรไปในนั้นจะเป็นยังไง
เออ เชิบ หล่อจริงๆเลยเรา เอ้า ใครโทรมาอีกเนี่ย โอ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ยุ่งยากจริงๆ โทรศัพท์กูก็เป็นอะไรไม่รู้ เบอร์แปลกอีกแล้ว โอ้ย เชี่ย โอ้ย อะไรนักหนาวะ
พ่อหนุ่มตรงนั้นเป็นอะไรวะเนี่ย
เอเลียส ฉันมารับนายแล้ว
ขอบใจมากเบน พอดีเลยกูว่ากูจะไปซื้อของอยู่ เปิดดิ
เอเลียสกูเห็นมึงล้มเมื่อกี้มึงเป็นอะไรหรือเปล่า
คล้ายๆว่าโทรศัพท์ช็อตโทรศัพท์โคตรกาก
เอาละตากล้องฉันจะเป็นคนจัดการเอง
เฮ้ยจัดเลย
ซื้ออะไรเอเลียส
นมตาควยเผือก
ฮะอะไรนะ
นมตาควยเผือก
อะไรนะ
นมตาควยเผือก มึงจะกวนมากเกินไปแล้วสอคักสอแน่
โว้ฉันว่าเอานมตาหมีเผือกดีกว่านะเอเลียส
อ๋อไม่ชอบ
แต่ฉันว่านายน่าจะชอบสิ่งนี้นะ
อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ชอบ
เฮ้ยเอเลียสพังข้าวของทำไมน่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโทรศัพท์กูเป็นอีกแล้ว
เอเลียสนายมันจอมโวยวายจริงๆเลย
กูว่านะเบน
ว่าอะไรล่ะ
โทรศัพท์กูต้องพังแน่นอนเลย
รออะไรเอาของวางเลย
เอาเชี่ย
เอเลียสมึงทำอะไรของมึงน่ะเล่นเป็นเด็กไปได้
ไอ้เหี้ยกูสะดุ้ง